น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้อย่าอธิษฐานจิตร่วมกันขณะที่เราทำบุญโดยพระครูพัฒนกิจจานุรักษ์ครูบาชัยวงศาพัฒนา อย่าอธิษฐานจิตร่วมกันขณะที่เราทำบุญให้ตั้งความปรารถนาว่าขอให้บุญช่วยเราช่วยพ่อแม่พี่น้องสามีหรือภรรยาให้หลุดพ้นจากทุกข์ขอให้เป็นสุข แต่อย่าปรารถนาขอร่วมเกิดร่วมตายกับคนนั้นคนนี้ถึงแม้จะเป็นคนที่เรารักที่สุดก็ตามยกตัวอย่างพระเทวทัตคนที่ปรารถนาร่วมเกิดกับท่านจะต้องรอนานมากเพราะท่านไปตกอเวจีนรกอยู่เมื่อไรจะพ้นออกมาก็ไม่รู้คนที่อธิษฐานเกิดร่วมกับท่านจะไปนิพพานก่อนก็ไปไม่ได้จำเป็นต้องรออีกนานแสนนานเพราะคำอธิษฐานมัดอยู่ว่าจะร่วมเป็นร่วมตายร่วมเกิดกับท่าน ผู้ที่ปรารถนาร่วมเกิดกับพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งถ้าพระพุทธเจ้าไม่รับท่านก็จะไม่คอยแต่ท่านจะสั่งสอนให้ละกิเลสตัณหาจนถึงที่สุดพวกที่เป็นลูกศิษย์ท่านจริงก็ไปนิพพานพร้อมกับท่านได้พวกที่ไม่จริงอย่างพวกเราเกิดมาอยู่ในศาสนาเฉยๆก็ยังดีอยู่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมท่านก็ยังให้แสงสว่างอยู่คนที่เกิดมาร่วมศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ตาไม่ใสอย่างเดียวกันคนที่เกิดปีเดียวเดือนเดียวกันต่างคนต่างใจ คนใจบาปก็รีบทำบาปกินเหล้าเมายาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เชื่อพระธรรมพระสงฆ์จนกว่าจะเจ็บป่วยตกทุกข์ได้ยากจะนึกถึงพระขอให้พระช่วยจิตที่คิดถึงพระนิดหนึ่งก็ได้บุญเหมือนกันแต่ได้มากที่สุดเท่าเมล็ดงาเท่านั้นจะเอาบุญที่ไหนมาช่วยเพราะไม่ได้ทำบุญเอาไว้ เวลาสุขภาพดีสบายใจไม่เชื่อไม่นับถือพระเวลาป่วยไข้รักษาเท่าไรก็ไม่หายใกล้จะตายนึกไหว้พระขอบุญช่วยแต่เชื้อบุญไม่มีก็ไม่มีใครช่วยได้ ทีนี้จะขออนุญาตหยิบยกเอาห้าคำอธิษฐานต้องห้ามที่ต้องคิดให้ดีก่อนเอ่ยปาก เชื่อว่าแทบไม่มีใครไม่เคยอธิษฐานจิตหลังจากทำบุญเสร็จ การอธิษฐานไม่ใช่เรื่องผิดบาปหรือขัดกับหลักศาสนาแต่ประการใด ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ต่างก็ทำบุญแล้วอธิษฐานทั้งสิ้น วันนี้เรามีคำต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตคุณได้อย่างคาดไม่ถึง คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่หนึ่ง ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีรักที่สมหวังมีความสุขไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักจะอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้มีโอกาสจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงามอย่างที่จินตนาการเอาไว้ เช่น ในชาติต่อไปเรากับเขาอาจเกิดมานับถือคนละศาสนากัน และมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐานก็จะบีบคั้นให้ทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็อาจกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนา มักนำพามาซึ่งความไม่ลงรอยกัน หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกันในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศที่ต้องคอยแต่หลบๆซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่ง สอง ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ คำอธิษฐานนี้ฟังเผินๆเหมือนจะดี แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรัก คนเมตตา และพยายามทำดีกับเราหลายคน จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจึงทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้วพังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างก็มีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาปและทำลายครอบครัวของทั้งสองฝ่าย สาม ขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา และจะตามจองเวรกันไป ไม่รู้จบสิ้น ทางที่ดี โกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่า สี่ ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จจะร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิดไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้บาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิด ห้า ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธอาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหายล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เรานั้นเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเอง ก่อนจะอธิษฐานอะไร ลองใช้สติพิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้าน ว่าคำอธิษฐานของเรานั้น ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองหรือไม่ ไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำกันด้วยค่ะ และนี่ก็คือห้าคำอธิษฐานต้องห้าม ที่ต้องคิดให้ดีก่อนเอ่ยปาก และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์สำหรับคลิปนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ